อิติปิโสภควา เมตตายามดี วันนี้ยามชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ โหมิเตชวา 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 ขอให้ตัวข้าพเจ้าและทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังเสียงรายการแง่คิด จงมีเดชมีอำนาจประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลและนานเป็นนิจนิรันดร์เทอญ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องญาติโยม ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันเข้าสู่รายการแง่คิดในยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่ง อาตมาภาพหลวงตา พระพิศาล ประชานาถ ได้กลับมาพบกับท่านทั้งหลาย ตามปกติ วันนี้ อาตมาเองก็ เอาสิ่งละอันพละน้อยมาเล่าสู่เสนอให้ญาติโยมได้สดับรับฟังกัน สืบต่อไป และ ได้เคยโน้ต ไว้เป็นหัวข้อที่จะนำไปชี้แจงแสดงเป็นแง่คิดให้กับญาติโยมสาธุชนได้ฟัง ในวันนี้ก็เลยตั้งจิตตั้งใจว่าเจ้าหัวข้อที่โน้ตไว้น่ะ เอามาเล่าสู่นำเสนอในรายการแง่คิดในยามเช้าๆอย่างนี้โดยทั่วกัน จึงหวังว่า จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากคิดเช่นนี้ ฉะนั้น จะพึงได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดก็พึงสดับรับฟังกัน นะเพราะมันเป็นตอนมันเป็นหัวข้อโน้ตนะญาติโยมต้องเข้าใจตรงนี้นะหัวข้อโน้ตก็คือเป็นหัวข้อที่เราจะแสดง แล้วก็อธิบายไปแต่วันนี้การอธิบายคงจะไม่ได้อธิบายแต่จะเอาหัวข้อต่างๆเนี่ยเอามา กล่าวขาน บันทึกแล้วก็พูดให้ญาติโยมได้สดับรับฟังเป็นแง่คิดในยามเช้าๆอย่างนี้ ก็หวังว่าคงจะเกิดสติปัญญาและแง่คิดได้บ้างไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากพึงสดับรับฟังโดยทั่วกันนะ ค่าของความเป็นคน ไม่ลืมข้าวที่ตนเคยกิน ไม่ลืมถิ่น ที่เคยอาศัย ไม่ลืมคุณที่ตนเคยได้ ไม่ลืมใครที่เคยมีคุณ หากมีอยู่ในใจ แม้นจะไม่สูงขึ้น ก็ไม่มีวันตกต่ำ พูดกับแม่ ให้พูดแบบ ออดอ้อนน่ารัก พูดกับพ่อให้พูดแบบอ่อนน้อม พูดกับเพื่อนให้พูดแบบสนุกสนาน พูดกับลูกค้าให้พูดอย่างตรงไปตรงมา ถ้าพูดกับภรรยา ไม่ต้องพูด ฟังอย่างเดียว นะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคม ไม่ใช่คนทำชั่วมากขึ้น นะ ไม่ใช่คนทำความดีน้อยลง แต่อยู่ที่ว่าคนเราแยกแยะไม่ออกว่าอะไรชั่วอะไรดี นะ มิตรแท้ต้องประกอบด้วย 1. ให้ของที่ให้ได้ยาก 2. รับทำภารกิจที่ทำได้ยาก 3. อดทน ถ้อยคำที่อดใจได้ยาก 4. บอกความลับของตนแก่เพื่อน 5. ปิดความลับของเพื่อน 6. ไม่ทิ้งเพื่อนในยามวิบัติ 7. ยามเพื่อนตกอับก็ไม่ดูหมิ่นดูแคลน นะ สวดมนต์เก่ง แต่ยังนินทาผู้อื่น ให้ทานแต่ยังเห็นแก่ตัว เจริญสมาธิแต่ยังคิดฟุ้งซ่าน เจริญวิปัสสนาแต่ยังไร้สติ ช่วยเหลือคนแต่ต้องการคนชม กราบไหว้ผู้ใหญ่ แต่เย่อหยิ่งถือตัว จองหอง ชอบฟังธรรมะ แต่ไม่ชอบทำตาม ชอบสอนคนอื่น แต่ตัวเองทำไม่ได้ น่าคิดเป็นไฉนเอ่ย แผ่ส่วนบุญเป็นประจำ แต่ยังหวงยังเสียดาย อนุโมทนาบุญ แต่ยังคิดริษยา คิดว่าตัวเองเข้าใจ แต่ยังละวางไม่ได้ มีใครบ้างไม่เคยพลาด มีใครบ้างไม่เคยโง่ มีใครบ้าง ไม่เคย เลือกผิด มีใครบ้าง ไม่เคยเสียใจ เมื่อเป็นเช่นนั้น จะมัวนั่งโทษตัวเองไปทำไม ในเมื่อใครๆก็เคยเป็น ความทำงานเป็นทีม ถ้าใครคิดได้ให้ช่วยคิด ถ้าใครคิดไม่ได้ให้ช่วยทำ ถ้าใครทำไม่ได้ ช่วยให้ความร่วมมือ ให้ความร่วมมือถ้า ร่วมมือไม่ได้ ช่วยเหลือ แรงใจ ถ้าให้กำลังใจไม่ได้ ให้ช่วยสงบนิ่ง แขนที่แม่ให้มา เคยกอดแม่บ้างไหม ขาที่แม่ให้มาเคยเดินไปหาแม่บ้างไหม ตาที่แม่ให้มา เคยมองเห็นแม่บ้างไหม หูที่แม่ให้มาเคยฟังคำสั่งสอนของแม่มากน้อยแค่ไหน ปากที่แม่ให้มา เคยบอกรักหรือห่วงแม่บ้างไหม ถ้ายังไม่ได้ทำให้รีบทำ ก่อนที่แม่จะไม่อยู่กับเราไปตลอดชีวิต คนรู้ตัว ไม่มีวันลืมตัว คนรักดี ไม่มีวันตกต่ำ คนรู้คุณ นับวันยิ่งเจริญ100ความสุข 1,000 ความสดชื่น 10,000 ความสมหวัง 100,000 คือพลัง 1,000,000 ความสำเร็จ จงเป็นของผู้มีมานะอดทนและความเพียร หยุดเจ็ดนี้ ชีวิตดีแน่ 1. หยุดบ่น 2. หยุดโทษ 3. หยุดนินทา 4. หยุดเกียจค้าน 5. หยุดฟุ่มเฟือย 6. หยุดคิดลบ และ 7. หยุดเพ้อเจ้อ อยู่ใกล้ ที่ดังนี้ดีแน่นอน น้ำใจไม่เคยมี นะขอโทษที่อยู่ไกลที่ดังนี้ดีแน่นอน น้ำใจไม่เคยมีไมตรีไม่เคยสน ชอบดูถูกคนจน เรียนผูกแต่ไม่เรียนแก้ ไม่แคร์ความรู้สึกใครๆนิสัยไม่ซื่อตรง คดโกงเป็นประจำ ชอบซ้ำยามคนล้ม วาจายกตนข่มท่าน เป็นคนรั้นตะแบง ชอบแทงคนข้างหลัง คนเหล่านี้คบไปก็ป่วยการ ไม่ต้องบอกเขาว่าเราดีอย่างไร ไม่ต้องพูดกับใครว่าเราเก่งแค่ไหน จงทำดีให้เขาเห็นนี้เป็นคำตอบเรื่อยไป ควรรู้ไว้ การกระทำย่อมสำคัญกว่าคำพูด ปลูกต้นพุทโธให้เต็มหัวใจ ปลูกต้นอภัยให้ทุกเวลา ปลูกต้นศรัทธาให้ตลอดกาล ปลูกต้นทานให้ทั่วถิ่น ปลูกต้นศีลให้ชีวา ปลูกต้นภาวนาให้ชีวิต ปลูกต้นจิตให้เมตตา ใครปลูกได้ ทั่วโลกาสงบร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย อย่ายึดติดกับใจคน ซึ่งเป็นสิ่งไม่แน่นอน อย่าอ้อนวอนขอสิ่งใดมากไปกว่าการกระทำ อย่าปล่อยชีวิตอันมีค่าให้เป็นไปตามยถากรรม อย่าจดจำสิ่งเลวร้าย ในอดีตที่ผ่านมา ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ แต่ละก้าวของชีวิตที่ลิขิตสู่เบื้องปลาย สดชื่นหรือเหนื่อยหน่ายขอเพียงใจอย่าท้อ แต่ละก้าวของชีวิต อย่ายึดติดจนเกินแก้ ทุกสิ่งล้วนผันแปร ถาวรแท้นั้นไม่มี คนไม่เข้าวัด5ประเภท 1. ตัดบ่วงไม่ขาด 2. อวดฉลาดกว่าพระ 3. ศาสนาเป็นเหตุ 4. สังขารไม่อำนวย 5. ขอหวยแล้วไม่ถูก จริงเท็จประการใดคิดเอาเอง เตือนตน เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบาก อย่าโทษชะตา ทุกข์หนักหนา อย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครต่อว่า ใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงหรือต่ำเราลิขิตเอง สิ่งที่ต้องลืมคืออดีต สิ่งที่ต้องคิดคืออนาคต สิ่งที่ต้องงดคือความชั่ว สิ่งที่ต้องกลัวคือบาป สิ่งที่ต้องรับคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือน้ำใจ สิ่งที่ต้องให้คือมิตรไมตรี สิ่งที่ต้องทำทุกวัน คือกตัญญู อย่าอวดรู้อวดดีว่ามีศักดิ์ อย่าหลงรักลาภยศสรรเสริญ อย่าโอ้อวดรวยทรัพย์ นั่งนับเพลิน อย่ารับเงินหลงผิดติด วังวน ทุกสิ่ง นะที่กล่าวนี้ ไม่มีเที่ยง จะมีเพียงก็แต่บุญกุศล เปรียบเสมือนเสบียงธรรมหนุนนำตน ทุกแห่งหนแม้นยามตายวายชีวา อันการให้ไม่สิ้นสุดอย่าหยุดให้ ยิ้มนั่นไงให้ไปก่อน ตอนพบเห็น แบ่งปันบ้าง แก่เหล่าชนคนลำเค็ญ กรุณาเป็นเมตตาได้ อย่าอายใคร คำสั้นๆว่าสาธุ ดังไกลสุดถึงสวรรค์ ตั้งใจจิต และพูดกันเพียงเท่านั้นก็ได้บุญ ให้สาธุออกจากจิตเพียงแค่คิด บุญก็หนุน ถ้าจิตใจ เขาไม่คุณสาธุคุณได้บุญเอ่ย เกิดก็ธรรมดา ดับก็ธรรมดา ได้ก็ธรรมดา เสียก็ธรรมดา ไม่จีรังยั่งยืน เป็นคนไม่ฝืนโลกฉะนั้น ยามกระทบกับปัญหา ก็ต้องยิ้มสู้ยิ้มให้ และใจเย็นๆ อย่าหูเบาอย่าเอาแต่ใจ อย่าแก้ไขแต่คนอื่น อย่าฝืนกฎธรรมชาติ อย่าประมาทในชีวิต อย่ายึดติดกับสิ่งของ อย่าเศร้ากับสิ่งที่จากไป อย่าเอาใจไปฝากคนอื่น อย่าลืมบุญคุณผู้มีพระคุณ จงปล่อยวางเสียบ้างแล้ว ท่านจะมีความสุข ต่อแต่นี้ไปเป็นเรื่องของธรรมะล้วนๆที่เรียกกันว่าอุปกิเลส16เครื่องเศร้าหมองของจิต เพราะคนเหล่านั้นมีจิต ที่คิด ทำสิ่งใดเพราะจิต เป็นผู้บงการนะเขาทางธรรมะจึงเรียกกันว่าอุปกิเลส16นะประกอบไปด้วยหนึ่ง ละโมบ มุ่งเอาแต่จะได้ 2. พยาบาทปองร้าย 3. โกรธ 4. ผูกโกรธ 5. ลบหลู่บุญคุณ 6. ตีเสมอ 7. ริษยา 8. ตนี 9. มัญญาต 10. โอ้อวด 11. หัวดื้อ 12. แข่งดี 13. ถือตัว 14. ดูหมิ่นผู้อื่น 15. มัวเมา และ 16. ประมาทเลินเล่อ นี่เรียกกันว่าอุปกิเลส16นะเพราะเป็นด้านธรรมะจะต้องอธิบายกันให้เข้าใจแจ่มแจ้งโอกาสหน้าจะได้อธิบายเรื่องอุปกิเลส16นี้สืบต่อไปนะ จงฝึกนิสัยเป็นผู้ให้ ผู้ให้จะยิ่งใหญ่เสมอ ยิ่งให้จะยิ่งได้ ยิ่งอยากได้จะยิ่งหมด การให้อานิสงส์จะแผ่ไป มีแต่คนรักและเมตตา การมีสติ ระลึกอยู่กับตัวเราเช่นว่าเรา กำลังทำอะไรอยู่ ขอให้รู้ อยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราไม่เบียดเบียนสัตว์ มีชีวิตทั้งหลาย ไม่กล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ ศึกษาทำตนให้เป็นคนมีศีลดี จึงจะพ้นจากกำเนิด เกิดเป็นปีศาจ การฝึกจิต ไม่ให้โกรธเท่ากับการฝึกให้อภัย ในความผิดของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ไม่มีใครดีกว่าใคร เราแค่ดีไม่เหมือนกัน ไม่มีใครสูงส่งกว่าใคร แค่เรามีที่ยืนต่างกัน ฉะนั้น เราไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกใคร และอย่ายอมให้ใครมาดูถูกเรา เกิดเป็นคนอดทน อยู่สู้ชีวิต ยามวิกฤตชีวิตนี้มีปัญหา อย่าท้อแท้ยอมแพ้พร้อมฟันฝ่า ต้องใจกล้าเดินหน้าพร้อมฝ่าฟัน เชื่อมั่นว่าวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่า ไม่อ่อนล้า ยังมีหวังถึง ฝั่งฝัน วันพรุ่งนี้ยังมีแสงแห่งตะวัน จะมุ่งมั่นเปี่ยมด้วยหวังกำลังใจ ไม่มีนักรบใด ผ่านสงครามโดยไม่มีบาดแผล ไม่มีนักกีฬาใด ชนะมาโดยตลอดโดยไม่เคยแพ้ ไม่มีนักมวยใด ชนะคู่ต่อสู้ โดยไม่เจ็บตัว คนที่ต่อสู้บนเส้นทางชีวิต ก็ไม่ต่างกัน กว่าที่จะชนะชีวิตมาได้แต่ละคน โดยที่ไม่เคยเจ็บตัวเลยนั้นไม่มี ไม่มีใคร จะคงอยู่คู่ฟ้าดิน ไม่มีใคร จะไม่สิ้นเสื่อมสลาย รวยหรือจน ก็ไม่ฝืน แก่เจ็บตาย ใหญ่แค่ไหนก็ดับดิ้น ดินกบหน้า ชีวิตคนเรามีสามสิ่งที่มาพร้อมกัน เงิน เวลา แรง ตอนวัยเรียน มีแรงมีเวลาแต่ไม่มีเงิน ตอนไปทำงานมีเงินมีแรงแต่ไม่มีเวลา ตอนเกษียณ มีเวลามีเงิน แต่ไม่มีแรง จงบริหารสามสิ่งอย่างมีสติ แล้วจะมีความสุขในปัจจุบัน เมื่อใจเย็นเห็นอะไรก็สวยงาม เมื่อใจงามทำอะไรก็ล้ำเลิศ เมื่อใจสูงคิดอะไรก็ประเสริฐ เมื่อใจดีอะไรจะเกิดก็สบาย คนที่ดี อยู่ที่ไหน ใครก็รัก คนมีศีลอยู่ที่ไหน ใจก็สุข ความมั่งมี มีวันหมดสิ้นไปได้ แต่ความดีไม่มีหมดแม้นสิ้นไป ความหลงเพลิน สิ้นสุด ก็ทุกข์ใจ แต่ทุกข์ใดสิ้นไปเมื่อละวาง ความฉลาดไม่มีศีลก็สิ้นดี แต่ปัญญา มีสิ้นสงสัยธรรมชี้ทาง ความสิ้นไปของกิเลสด้วยมรรคา แต่สิ้นหาวิชาหมดหนทาง ใจ เก็บได้ทั้งความทุกข์และความสุข อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเก็บอะไร กายก็ทำได้ทั้งความดีและความชั่ว อยู่ที่เราจะเลือกทำอะไร ไม่จำเป็น ต้องเป็นผู้มีฤทธิ์ เพียงแค่รู้จักคิดก็เป็นคน ที่แสนวิเศษ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีเดช เพียงแค่รู้จักพูดก็เป็นคนที่น่าศรัทธา ไม่จำเป็น ต้องรวยล้นฟ้า เพียงอยู่อย่างธรรมดา ไม่ดูถูกคน และไม่คิดร้ายใคร เพียงเท่านี้ก็มีความสุขในชีวิต จงฝึกฝนใจเราให้มีเมตตาไว้ให้มาก แล้วเราจะเห็นว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือไม่ดี ล้วนแต่มีกรรมเป็นของของตน เมื่อเห็นดังนี้แล้ว เราก็จะไม่โกรธหรือเกลียดใคร เพราะมีแต่คนที่น่าสงสาร น่าเห็นใจทั้งนั้น เวลาชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน อย่าคิดว่าตนยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรง ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตก็ได้ ใครจะไปรู้ ทำบุญทำดีตอนยังมีลมหายใจอยู่ดีที่สุด หากคิดจะเป็นผู้ให้ จงให้อย่างเต็มใจ ให้แล้วอย่าบ่น อย่าให้เพื่อหวังผลคาด หวังชะ หวังซะ จนจิตใจว้าวุ่น จงให้เขาเพราะเราอยากให้ อย่าหวังสิ่งตอบแทนใดๆ แม้แต่คำขอบคุณ คิดอย่างนี้ก็จะไม่มีเรื่องเคืองคุณ แต่ถ้าเขาตอบแทนบุญคุณนั้นก็ถือเป็นกำไร คนที่โชคดีที่สุดคือคนที่ชนะใจตนเอง รู้จักปล่อยวางและให้อภัยผู้อื่น ดับทุกข์และสุขได้ อยู่กับความปกติ ตื่นรู้ตื่นจากความโลภโกรธหลง มีจิต ว่างสงบ เย็นอยู่เสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้วันนี้ มีแต่ความสุข ขอให้วันนี้จงหมดความทุกข์ขอให้วันนี้ชีวิตสดชื่น ขอให้วันนี้ อย่าเจ็บ อย่าไข้ ขอให้วันนี้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้วันนี้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้วันนี้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้วันนี้และวันต่อๆไป จะคิดหวังจะทำสิ่งใดๆ ขอให้สำเร็จ สมดังจิตมุ่งมั่นปรารถนา ทำความดีทำไปไม่ต้องคิด แล้วชีวิตก็จะดีตามที่หวัง ทำความดี ทำไปไม่ต้องดัง ใครชิงชังอิจฉาอย่าใส่ใจ ละบาปกรรม ทำแต่ดีทั้งชีวิต และทำจิตให้เรืองรองผุดผ่องใส ใครนินทาว่ากัน ช่างมันปะไล เดี๋ยวมันก็แพ้ภัยกันไปเอง นี่เกี่ยวกับเรื่อง พระราชปรารภของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยพูดอยู่เนืองๆนะ อันตัวพ่อชื่อว่าพญาต่าง ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชาแด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาเพราะชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ตาพระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน โบราณบอกคบคนให้ดูหน้า โบราณว่าซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ทุกวันนี้ ยิ่งดูยิ่งคลุมเครือเพราะหน้าเนื้อใจเสือเชื่อยากจัง ปัจจุบันทันสมัยใส่หน้ากากดูลำบาก ลึกตื้นเกินจะยัง ยิ่งอาภรณ์ หมอนมุ้งดูรุงรัง เนื้อหนาบางย้อมสีมีราคา ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด คนเคยกอดรักปานใดก็จากหาย สักวันหนึ่ง ก็ต้องพรากจากกันไป ไม่จากเป็นก็จากตายอย่างแน่นอน ความจน ไม่มีคนมายืมตัง ไม่มีคนมาขอตัง ไม่มีโจรมาปล้น ไม่มีตังไปซื้อเหล้า ไม่มีใครแจกการ์ด ไม่มีใครเรียนเชิญ ไม่มีใครชวนเที่ยว ไม่มีใครสังสรรค์ ไม่มีใครคบ สบายสบาย นะ ไม่ยัดเยียด ให้นับถือ ไม่บังคับ ให้ศรัทธา ไม่ข่มขู่ ให้ต้องเชื่อ ไม่ฉุดรั้ง ถ้าอยากไป เป็นมิตรกับทุกชาติ เป็นญาติกับทุกศาสนา ใจกว้าง ดังมหาสมุทร ดุจ ฟ้าดิน ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ครั้นเมื่อยามล่วงลับดับชีวา หวังให้เจ้าปิดตาเวลาตาย พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาความรู้เป็นคู่มิตร เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงตน พ่อกับแม่มีแต่จะแก่เฒ่า จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไป นั้นอย่าหมาย ใช้วิชาช่วยตนไปจนตาย เจ้าสบาย